สวัสดีจ้าแม่ออมสินจ้ามาอัปเดตข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์ทองคำและรายงานราคาทองในช่วงบ่ายของวันนี้บ่ายวันที่ ยี่สิบ มีนาคมปี สองห้าหกแปด ราคาทองในประเทศเปิดตลาดเช้านี้ปรับตัวขึ้นตามทองคำตลาดโลกและมีการสร้างระดับสูงสุดตลอดกาลครั้งใหม่นับตั้งแต่มีการประกาศราคาทองในประเทศที่บริเวณ สี่หมื่นแปดพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำของทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เงินบาทเคลื่อนไหวที่บริเวณ สามสิบสามจุดห้าเก้าสอง บาทต่อหนึ่งดอลลาร์ทองคำสปอตเคลื่อนไหวในระดับสูงหลังจากที่ราคาปรับตัวขึ้นสร้างระดับสูงสุดตลอดกาลครั้งใหม่ที่บริเวณ สามพันห้าสิบหกจุดสองหกศูนย์ ดอลลาร์ต่อหนึ่งทรอยออนซ์โดยยังคงได้รับแรงหนุนจากแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยจากความตึงเครียดในตะวันออกกลางที่ยังคงมีความไม่แน่นอนรวมถึงความกังวลผลกระทบสงครามการค้าที่ส่อเค้ารุนแรงมากขึ้นจะส่งผลกระทบต่อภาวะเงินเฟ้อและเศรษฐกิจโลก ภาพรวมผลประชุมเฟดมีมติคงอัตราดอกเบี้ยตามคาดและคาดการณ์การเติบโตปี สองพันยี่สิบห้า ได้รับการขัดขวางจากนโยบายที่ไม่แน่นอนของรัฐบาลประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐขณะที่คาดการณ์มีโอกาสมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนมิถุนายนนี้โดยณเวลาที่แม่สิทธิ์บันทึกวิดีโอทองคำสปอตเคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ สามพันสี่สิบเก้าจุดเจ็ดสองห้า ดอลลาร์ต่อหนึ่งทรอยออนซ์ดัชนีดอลลาร์เคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ หนึ่งศูนย์สามจุดสี่หกหนึ่ง จุดด้านกองทุน เอส พี ดี อาร์ ซื้อทองเพิ่ม สองจุดศูนย์หนึ่ง ตันปัจจุบันถือครองทองคำที่ระดับ เก้าศูนย์เก้าจุดสองแปด ตันสำหรับวันนี้มีรายงานตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐให้ติดตามการเปิดเผยจำนวนผู้ยื่นขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์ดัชนีภาคการผลิตของเฟดฟิลาเดลเฟียประจำเดือนกุมภาพันธ์ยอดขายบ้านมือสองประจำเดือนกุมภาพันธ์ดัชนีชี้นำเศรษฐกิจเดือนกุมภาพันธ์ราคาทองคำเคลื่อนไหวไซด์เวย์ทิศทางขาขึ้นระยะสั้นมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ สามพันสี่สิบสาม ดอลลาร์และ สามพันสามสิบแปด ดอลลาร์หากลดแนวรับดังกล่าวจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ สามพันสามสิบสี่ ดอลลาร์ สามพันยี่สิบเจ็ด ดอลลาร์และ สามพันยี่สิบเอ็ด ดอลลาร์ตามลำดับด้านแนวต้านแรกอยู่ที่บริเวณ สามพันห้าสิบเอ็ด ดอลลาร์ สามพันห้าสิบหก ดอลลาร์หากผ่านขึ้นไปได้จะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ สามพันห้าสิบเก้า ดอลลาร์ สามพันหกสิบสี่ ดอลลาร์และ สามพันหกสิบแปด ดอลลาร์ตามลำดับการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนสำหรับราคาทองในช่วงบ่ายของวันนี้นะคะบ่ายวันที่ ยี่สิบ มีนาคมปี สองห้าหกแปด ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ
ณ เวลาที่แม่ออมสินบันทึกวิดีโอนะคะก็เป็นเวลา สิบสามนาฬิกาตอนนี้มีการประกาศราคามาจากสมาคมค้าทองคำหกครั้ง ราคาครั้งที่หกปรับลดลงมาห้าสิบบาท สรุปรวมณตอนนี้ราคาเป็นบวกไปที่สองร้อยห้าสิบบาท
แม่สิงก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำบรรณาที่นี้ด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สิงด้วยนะคะขอบคุณทุกการตามรับชมและพบกันคลิปถัดไปนะคะขอบคุณค่ะ